สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
ที่ศูนย์การค้ายูดีทาวน์ จังหวัดอุดรธานี ได้มีการจัดกิจกรรมเปิดไฟต้นคริสต์มาสฐานม้าหมุน ส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยมีนายกอบเกียรติ กาญจนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้มาร่วมงานเป็นประธานเปิดกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งมีนายธนกร วีรชาติยานุกูล กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทอุดรพลาซ่าจำกัด เป็นผู้กล่าวรายละเอียดในการจัดงานครั้งนี้ ทั้งนี้ศูนย์การค้ายูดีทาวน์ได้จับมือกับพันธมิตร ร่วมกันจัดหากิจกรรมใหญ่ส่งท้ายปีในการเตรียมตัวนับถอยหลังเข้าสู่ปีม้า ในการประดับประดาด้วยไฟแสงสีนับล้านดวงและเนรมิตต้นคริสต์มาสฐานม้าหมุนครั้งแรกในประเทศไทยขึ้นมา โดยจะเป็นแหล่งดึงดูดให้ชาวจังหวัดอุดรและนักท่องเที่ยวได้มาร่วมกันเที่ยวชมและถ่ายรูป ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ไฮไลท์ภายในงานยังมีเทพสุริยันและเทพีจันทราคือบอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ และมากกี้ราศีบาเลนซิเอกาได้มาร่วมเปิดงานสร้างสีสันภายในงานอย่างสนุกสนาน
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว